สวัสดีค่ะทุกคน ยายสิพามาก้อยเห็ดขมเด้อจ้า ก้อยเห็ดขมก็คือเอาเห็ดขมไปต้มนะคะ ไปต้มน้ำออกเด้อจ้า ไปเก็บเห็ดมานะจ้า ที่ถ่ายให้เบิ่ง บัดทีนี้ก็เอามาซอยเป็นชิ้นน้อยๆจักหน่อยนะจ้า ชิ้นใหญ่มันเข้าปากบ่หลมนะจ้า แล้วก็มันจะมีต้นนี่ หอมผักชีนะคะ หอมผักชีสะระแหน่นะจ้า ก็มีพริกผงนะจ้า พริกผงข้าวคั่วนะจ้าเด้อ ใส่แล้ว น้ำปลาใส่ ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ เราใส่อีกสักหน่อยเนาะจ้าเนาะ อย่าให้มันเค็มนะคะ เค็มกับขมเข้ากันอำลำกินบ่ได้นะคะ ผงนัวนะจ้ะ ผงนัว พอแล้วค่ะ ส่ำนี้ค่ะ ยายก็สิคนคนคนให้เบิ่งนะจ้ะ เขาเอิ้นว่าก้อยเห็ดขมจ้ะ ก้อยหรือลาบก็ได้ เอิ้นได้คือเก่า ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อจ้ะพริก แต่ว่ายายบ่กินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่น้อยๆเด้อจ้ะเด้อ เคยกินเป็นบ่น้อทุกคนจ้า นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้เด้อจ้ะ บางคนก็สิเคยกินอยู่เนาะจ้ะเนาะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ หอมค่ะ จะแซ่บนะจ๊ะเนาะ ก้อยเห็ดขม ก้อยเห็ดขม หรือว่าลาบเห็ดขมนั่นเองจ้ะ เห็ดยูคาจ้า บางคนก็ไม่กินนะคะ บางคนก็กินนะคะ น้องเหมียวไม่ใช่อาหารของหนูหรอกค่ะ ของหนูก็คือปลาทู อันนี้มันเห็ดขม หนูกินไม่ได้หรอก ไม่ต้องร้อง โอ้ เดี๋ยวยายเอาให้กินข้าวนะ โอ้ย ได้ยินเสียงทัพพีกับชามไม่ได้จ้ะ ไอ้เจ้าเหมียว มันร้องอ่อยๆ อยู่นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคนคะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวยายจะลองไปเอาช้อนมาชิมดูนะคะ พริกใส่น้อยแค่นี้ไม่น่าจะพอนะ เอาสักหน่อยหนึ่ง ผงคั่วเองเผ็ดมาก บางคนชอบเผ็ดๆ โอ้ ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ยายไม่ชอบเผ็ด ทุกคนคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน รสชาติ เดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ชิมดู พอดีแล้วค่ะ ทำไมฝีมือเป๊ะขนาดนี้ ชิมอีกคำหนึ่งมันอร่อย <laughs> อร่อยจริง ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อร่อยแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเอาจานมาใส่นะคะ ไปเอาจานใหญ่ๆมาใส่ น้ำปลาสักหน่อย สงสัยอยู่ น่าสงสัยอยู่ ปลาร้าสักนิด ไม่เยอะนะ นิดนิดนะ นิดนิดจริงนะ ข้าวคั่วอีกสักหน่อย เอากล้วยสักหน่อย ข้าวกล้วยสักหน่อย แซ่บๆด้วยกันจ้ะทุกคนจ้า ก้อยเห็ดขมของเราก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ นี่ แซ่บๆนัวๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ